แม่โบลูกเพิ่งคลอดอายุ ยี่สิบ วันนะคะ ไม่ถ่ายมา สาม วันแล้วผิดปกติไหมแม่จะต้องดูแลช่วยเหลือลูกอย่างไร เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids นะคะ ไลน์ โอ เอ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ น้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึง หนึ่ง เดือนนะคะ กรณีที่ลูกกินนมแม่นะคะ ในส่วนของการขับถ่ายของลูกนะคะ ก็คือจะเจอว่าถ่ายบ่อยมากเนาะ เพราะว่าการทำงานของระบบลำไส้ของลูกนะคะ ในช่วงวัยนี้มันเป็นแบบระบบอัตโนมัติ ก็คือว่ากินนมแม่เข้าไปปุ๊บออกปั๊บ กินนมปุ๊บออกปั๊บ กินนมปุ๊บออกปั๊บนะคะ ก็เลยจะเจอว่าลูกเนี่ยค่ะถ่ายบ่อยมากนะคะเนาะ เอ่อแทบจะถ่ายนะคะ ต่อวันเนี่ย หกถึงแปด ครั้ง หรือว่าน้องเด็กบางคนเนี่ยค่ะถ่ายเกินกว่า สิบ ครั้งต่อวันก็เจอได้แล้วก็ในส่วนของอายุ หนึ่ง เดือนหรือว่า สอง เดือนขึ้นไป ก็จะเจอว่าปริมาณการถ่ายต่อวันของลูกเนี่ยค่ะลดน้อยลงเนาะเหลือวันละประมาณสักสามถึงประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันแล้วถ้าลูกอายุเกินกว่า หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะเนาะทีนี้ก็จะเจอได้นะในน้องเด็กบางคนนะคะ ที่กินนมแม่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทุกวัน อันนี้ก็คือสามารถเจอได้นะคะ ก็คือว่านมแม่นะคะ ย่อยง่ายเนาะน้องเด็กที่กินนมแม่นะคะ อาจจะเจอว่าถ่ายวันเว้นวันถ่ายวันเว้นวันอะไรแบบนี้ก็คือสามารถเจอได้นะคะ แต่ว่าลูกจะต้องแบบอาการปกติดีนะคะ ท้องนิ่มดีกินนมแม่ได้นะคะ อาจจะเจอว่ามีผายลมบ้างนะคะ ไม่อ้วกไม่แหวะไม่อาเจียนอะไรแบบนี้เนาะในกรณีน้องเด็กนะคะ ที่เป็นน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ สามสิบ วันนะคะ เจอว่าลูกไม่ถ่ายค่ะและกินนมแม่ในกรณีนี้นะคะ ก็คือต้องแนะนำคุณแม่ว่าอาจจะให้คุณแม่นะคะ เน้นให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้านะคะนมแม่ส่วนหน้าก็คือนมแม่เนาะที่ไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่นะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ลักษณะของน้ำนมคือจะเป็นแบบสีใสนะคะ ในส่วนของนมแม่ส่วนหน้านี่เนาะจะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสซึ่งน้ำตาลแลคโตสเองนะคะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เพราะฉะนั้นถ้าลูกของคุณแม่นะคะ ไม่ค่อยถ่ายนะคะ ก็ต้องแนะนำว่าให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้านี้เยอะๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม่เองนะคะ ก็คือจะต้องกินช่วยลูกด้วยเนาะก็แนะนำคุณแม่นะคะ กินอาหารประเภทแบบกากใยเพิ่มมากขึ้นเนาะอย่างเช่นพวกผักใบเขียวต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำพรุนนะคะ น้ำแอปเปิลนะคะเนาะเออนะคะมะละกอสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เวลาที่คุณแม่กินนะคะ ลูกก็จะได้รับในส่วนของสิ่งตรงนี้นะคะ ผ่านทางน้ำนมแม่ก็จะช่วยทำให้ลูกนะคะ ถ่ายได้ง่ายมากขึ้นด้วยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็คืออาจจะแนะนำคุณแม่ในส่วนของการที่นวดหน้าท้องให้ลูกนะคะ เป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะ ปั่นจักรยานในอากาศนะคะ หรือว่าทำท่าเข่าชิดพุงนะคะ หรือว่าทำในส่วนของการที่กวนก้นนะคะเออกวนก้นไม่ใช่สวนนะแม่โบมีคลิปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งปันนะคะ แล้วก็แปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเผื่อคุณแม่นะคะ จะได้ลองเอาไปทำดูนะคะ ก็จะช่วยนะคะกระตุ้นให้ลูกนะคะ สามารถที่จะขับถ่ายได้ง่ายมากขึ้นเนาะแต่ถ้าในส่วนของกรณีที่น้องเด็กที่กินนมผง คือจะต้องบอกว่าถ้าน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึง สามสิบ วันนะคะ น้องเด็กกินนมผง แล้วถ้าน้องเด็กนะคะ มีอาการก็คือว่าไม่ถูกกับนมผงที่กิน ก็จะเจอว่าลูกนะคะท้องผูกก็คือว่า ถ่ายยากถ่ายแข็งนะคะแล้วก็เบ่งหน้าดำหน้าแดงนะคะแล้วก็เวลาที่ถ่ายออกมานี่คืออึนะคะคือแบบแข็งเลยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้อาจจะต้องบ่งบอกว่าลูกน้องไม่ถูกกับนมผงชนิดนั้นๆที่กินนะคะแล้วก็ไม่ถ่ายนานเกินกว่าแบบสามวันขึ้นไปร่วมกับมีอาการผิดปกติอย่างที่บอกไปก็คือว่าท้องแข็งนะคะอึดอัดนะคะเบ่งหน้าดำหน้าแดงผายลมอะไรเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็ถ่ายออกมาคือแบบแข็งอะไรเงี้ยค่ะถ้าในกรณีแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะคะชนิดนมผงให้กับลูกนะคะเพื่อที่ทำให้ลูกค่ะถ่ายได้ง่ายมากขึ้นนะคะเนาะโอเคไหม